จากที่ผมได้รับครบตำแหน่งแถลงนโยบายวันที่ 12 ที่ผ่านมาครับ ก็ จะดำเนินการตามนโยบายที่ได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องตำบลตลาดใหญ่ไว้ว่า ด้านบริหารจัดการจะบริหารจัดการแบบธรรมาภิบาล มีส่วนร่วมของชุมชน ทุกคนสามารถ แก้ไขร่วมคิดมาจัดทำแผนชุมชน แผนตำบล เอาเข้าในเทศบัญญัติได้ จะเน้น การมีส่วนร่วม เน้นการ กระจาย แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนให้ทั่วถึงทั้งทุกองค์กรในตำบลตลาดใหญ่ จะพัฒนาอย่าง เป็นระบบเพื่อชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคี เพื่อที่จะนำพาตำบลตลาดใหญ่เพื่อไปเป็นตลาดใหญ่สมชื่อ ด้านบริหาร โครงสร้างพื้นฐานก็จะดำเนินการขยายไหล่ทาง เพิ่มผิวจราจร คมเดินสะดวก ลดอุบัติเหตุ พัฒนาแหล่งน้ำ สาธารณะแต่ละหมู่บ้าน ให้ใสสะอาด แหล่งน้ำคือสายธารแห่งชีวิต พัฒนาคูคลอง ลำเหมืองไส้ไก่ สู่เกษตรของแต่ละหมู่บ้าน เพื่อ น้ำเดินได้สะดวกลด ภาวะ อุทกภัยน้ำท่วมซ้ำซากในแต่ละปี ปัญหาคือน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี ที่น้ำท่วมซ้ำซากคือหนึ่งที่ผ่านมาบ่เคย ขุดลอกคูคลองทำให้ขับลูกคูคลองตื้นเขิน มีวัชพืชคลุม น้ำเดินไปบ่สะดวกก็เลยต้องท่วมอย่างซ้ำซากตอนนี้ได้จะทำ โครงการและ ดำเนินการ ขอทางเขื่อน แม่กวงสำนักวิศวกรวิศวกรรมของเขื่อนแม่กวง ได้นำเครื่องจักร เข้ามาขุดลอกคูคลอง ก็คิดว่าคงจะทำดำเนินการประมาณ อาทิตย์หน้า ตอนนี้ทาง เขื่อนแม่กวงได้ตอบรับมาแล้วครับ จะเอารถ แมคโคร เล็กเข้ามาช่วย ขุดลอกคูคลองลำเหมืองไส้ไก่ แหมส่วนหนึ่ง ทาง สำนักวิศวกรรมของเขื่อนแม่กวงก็จะ ออกมาตรวจลำน้ำแม่จ้องที่มีผักตบชวาและ สิ่งไม้ กั้นลำน้ำแม่จ่องก็คงได้ใช้เครื่องจักรแมคโคร ก้านยาวเข้ามาพัฒนาเข้ามารับมาแก้ไข อาทิตย์หน้าวันอังคารหน้าทาง วิศวกรเขื่อนแม่กวงจะเข้ามา ตรวจสอบ ดำเนินการระยะทาง1 กิโลเมตรคาดว่าก็จะ ช่วงแรกก่อนฤดูน้ำหลากก็จะกำจัดวัชพืช และสิ่งกีดขวางลำน้ำแม่จ่องให้ออกไปให้หมดโดยเฉพาะผักตบชวา ก็คงจะมีจำนวนหลายตันอยู่นะครับ ทางเทศบาลก็ดำริว่า ผมจะเอามาไว้ที่เทศบาลเอามาไปทำปุ๋ยหมักเพื่อแจกจ่ายเกษตรกรในการฤดูการทำการเกษตรฤดูกาลไปตั้งหน้าครับ ส่วนด้านส่งเสริมการอาชีพ ก็จะ ได้ ตามนโยบายของผมจะ พัฒนาการเกษตร แบบ ชีวภาพ ตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำหมู่บ้าน1หมู่บ้าน1ศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง จะเป็น จุดถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้านการเกษตร ที่จะเป็นศูนย์กลางเพื่อให้เกษตรกร รายอื่นมาใช้ ภูมิปัญญาใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการของศูนย์เรียนรู้ไปปฏิบัติต่ออาชีพด้านการเกษตร ของตนเองต่อไป ด้านการสาธารณสุข จะจัดตั้งศูนย์สุขภาพประจำตำบล ประสานบุคลากรทางด้านการแพทย์เฉพาะทาง มา ช่วยเหลือในการตั้งศูนย์ จะเป็น ศูนย์หลักในการ ป้องกันโรคที่อุบัติใหม่ โรคที่ ไม่ใช่เชื้อติดต่อเช่นโรคความดันโรคเบาหวาน ก็จะตั้ง ศูนย์กายภาพบำบัด นวดแผนไทยโดยใช้รพ.สต.แม่กะ ตลาดใหญ่เป็นศูนย์ ตั้ง เพราะรพ.สต.ได้สร้างอาคารใหม่แต่อาคารเก่ายังบ่รื้อถอนก็ได้ทำหนังสือไปขอ ทางรพ.สต.ก็จะใช้อาคาร2ชั้น มาเป็นศูนย์ สุขภาพชุมชนตำบลตลาดใหญ่ ด้านส่งเสริมการกีฬา จัดทำอุปกรณ์การกีฬา โดยเฉพาะวันศุกร์ที่ผ่านมาจะ วันศุกร์หน้าจะจัดประชุมสภาเด็กจะ สอบถามข้อมูลของสภาเด็กและเยาวชนว่าต้องการเครื่องกีฬา อย่างห้องเขาจะจัดดำเนินการจัดด้านศูนย์กีฬาเป็นหมู่บ้านตำบลเพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่เก่งเฉพาะ ทาง เฉพาะกีฬาแต่ละตีเข้าไปแข่งขันในระดับอำเภอระดับจังหวัดต่อไป
ที่นี่มีสภาเด็กด้วยครับ
ครับ
เป็นรูปแบบของสภาเด็กนี่เป็นไงครับ
สภาเด็กและเยาวชนก็ได้ดำเนินการร่วมกับของสำนักงานของเจ้าที่พัฒนาชุมชน โดยการคัดเลือกแกนนำ หมู่บ้านละ 5 ถึง 10 คนเข้ามาประชุมความต้องการของการที่ว่า เยาวชน เขาต้องการ อะไรอย่าง ที่ต้องการจะนำพาให้ทางเทศบาล ช่วยเหลืออย่าง ในการพัฒนาการส่งเสริมด้านกีฬา ด้านอาชีพ ด้านยาเสพติด เราจะมีวิทยากรเข้ามาช่วยเสริมเรียนรู้เพื่อให้องค์กรสภาเด็กและเยาวชนของตำบลตลาดใหญ่ มีเครือข่ายที่กว้างขวางและก็ สู่กับตำบลอื่นนะครับเป็นเครือข่ายแกนนำ เพื่อที่จะไป ร่วมประชุมร่วมปรึกษาหารือ เอาข้อมูลต่างๆไปแลกเปลี่ยนกับตำบลอื่นอำเภออื่นต่อไป
แล้วปัญหาในพื้นที่นะฮะกับการบริหารตอนนี้ครับมีปัญหาอย่างที่ ท่านคิดว่าหนักใจบ้างครับตอนนี้ครับ
ปัญหา ทางตำบลตลาดใหญ่ปัญหาหลักๆ ในการบริหารจัดการผมว่าสำคัญที่สุดคือความสมัครสมานสามัคคี การแตกแยกในชุมชนการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย จะเป็นปัญหาในการบริหารจัดการโดยเฉพาะ ที่ผ่านมา ทางท้องถิ่นและท้องที่ บ่เข้ากันบ่ดำเนินการในรูปแบบเดียวกันเลยยากให้บริหารจัดการที่ผ่านมาบ่ใครมีผลประโยชน์ต่อชุมชน นักต่อเท่าที่ใด โดยผมเข้ามาผมก็จะ นำพาทั้งท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มองค์กรต่างๆกลุ่มอสมกลุ่มแม่บ้าน กลุ่ม ทุกกลุ่มทุกองค์กรในชุมชนเข้ามาร่วมกันร่วมคิดร่วมพัฒนา เพื่อที่จะให้นำพาให้ตำบลตลาดใหญ่ ไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้น หลักๆคือปัญหาคือการแตกแยกของชุมชนก็พยายามเข้ามาก็จะ สร้างความสมัครสมานสามัคคีสร้างความเข้าใจในการ สมัครสมานสามัคคีกัน ช่วยกันมาพัฒนาตำบลตลาดใหญ่ครับ ส่วนปัญหาโครงสร้างพื้นฐานปัญหาการเกษตรปัญหาหลักๆที่ผ่านมาบ่ได้รับการเยียวยาหรือว่าบ่ได้รับการ ช่วยเหลือ ในการ ด้านการเกษตรเท่าที่ควร ก็เลยทำให้ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างใช้ โดยเฉพาะสารเคมี ใช้แบบพร่ำเพรื่อใช้แบบที่มันมีการควบคุมแบบมีไม่ ระวัง บางครั้งเอา ยาฆ่าหญ้าไปพ่นลำน้ำทำให้ ปูป่านะครับสิ่งมีชีวิตในลำน้ำตายนั่นก็เป็นปัญหาด้าน สุขภาพ ต่อไปข้างหน้า คิดว่าจะพยายาม ลดละเลิก สารเคมีไปทีเล็กๆน้อยๆจะคงจะลดทีเดียวคงไม่ได้ก็พยายามจะทำโครงการแบบเกษตรอินทรีย์ขึ้นนักขึ้น